สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาลาเปาธานีมาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้โดยที่สามคู่เนี่ยจะมาจากอิตาลีสองคู่กับอีกหนึ่งคู่จะอยู่ในอังกฤษนะครับเดี๋ยวคู่แรกไปอังกฤษกันก่อนในเวลาตีสองสิบห้าครับไปดูอาร์เซนอลครับทีมอันดับเก้าจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับทางลิเวอร์พูลทีมแชมป์ประจำซีซั่นนี้นะครับเดี๋ยวคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปในลีกคัพเสมอกันสุดมันเลยนะครับห้าประตูต่อห้าครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับอาร์เซนอลชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับล่าสุดแพ้กับทางสเปอร์ของมูรินโญ่มาสองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนทางลิเวอร์พูลเนี่ย ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเหมือนกันครับล่าสุดเสมอกับทางเบอร์ลี่มาแบบสุดมันนะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับอาร์เซนอลในข้างหลังจะใช้เป็นทางร็อบโฮลดิ้งครับตรงกลางจะมีทางดานิเซบายอสโดยหน้าเป้าจะเป็นทางบูกาโยซาก้าครับ ส่วนทางลิเวอร์พูลในข้างหลังแน่นอนครับเฟอร์กิลฟานไดส์ครับตรงกลางนาบีเกตาโดยเกมรุกจะฝากฝังไว้ที่ทางซาดิโอมาเน่นะครับที่ต้องบอกอาร์เซนอลตกลงไปเล็กน้อยในช่วงหลังๆนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวเจ็บแบนเยอะมากต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลที่หลังจากเป็นแชมป์ไปแล้วเนี่ยผีเข้าผีออกเหลือเกินนะครับแต่ถ้ามองไปที่คุณภาพรวมแล้วต้องบอกว่าทีมเยือนวันนี้คุณภาพเหนือกว่าเจ้าบ้านพอสมควรและที่สำคัญคืออาร์เซนอลมี เอฟ เอ คัพรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยวันนี้น่าจะมี safe safe ครับผมมองว่าลิเวอร์พูลดีกว่าครับวันนี้น่าจะบุกน่าจะผ่านได้ครับน่าจะบุกมาชนะอาร์เซนอลได้ถึงบ้านสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองมาที่อิตาลีกันในกาโชเซเรียอานะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าเราไปดูเลเช่ทีมอันดับสิบแปดวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทาง ม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่านะครับทีมอันดับสิบสามโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นเลเช่เอาชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับเลเช่เนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับล่าสุดเสมอทางไกอารี่มาศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฟิออร์เนี่ย ชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับล่าสุดเสมอทางเวโรนามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นกันครับเลเช่วันนี้ข้างหลังจะมีทางฟาบิโอลูโซลูซิโอนี่นะครับตรงกลางจะใช้ทางมาโกมันโคซูโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดียโกฟาริอัสครับส่วนทางฟิออเรนติน่าเนี่ยข้างหลังจะมีทางนิโคล่ามิลันโควิชครับตรงกลางใช้เป็นทางเฟเดริโกเคียซ่าโดยหน้าเป้าวันนี้จะเป็นทางแพทริกคูโตเน่นะครับต้องบอกว่าเลเช่มั่นใจมากขึ้นไม่แพ้ใครมาสองเกมติดๆยังมีลุ้นจะหนีตกชั้นได้สำเร็จนะครับวันนี้ต้องมาเจอกับฟิออเรนติน่าที่หลังๆโอ้แก่เสมอเหลือเกินนะครับเสมอมาสองเกมติดๆแล้วก็หลังๆเนี่ยเดาทาง พวกเขายากเหลือเกินว่าจะมาเล่นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเลเช่แรงจูงใจสูงกว่าต้องการจะหนีตกชั้นนะครับวันนี้วิ่ง ถวายหัวสู้ตายแน่นอนครับผมมองว่าคู่นี้น่าจะจบลงที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับสรุปมาที่คู่สุดท้ายนะครับในเวลาตีสองสี่สิบห้าเช่นกันครับยังอยู่ในอิตาลีครับไปดูโรม่าครับทีมอันดับห้าจะเปิดบ้านเจอกับทางเวโรนาทีมอันดับเก้าครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นโรม่าเอาชนะสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับโรม่าเนี่ยชนะสองแพ้สามครับล่าสุดเอาชนะเบรชชามาสามประตูต่อศูนย์ส่วนทางเวโรนาเนี่ย ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับล่าสุดก็เสมอทางฟิออเรนติน่ามาหนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้โรม่าข้างหลังจะได้ทางไบรอันคริสตานเต้กลับมานะครับตรงกลางก็จะได้เฮนริกมาคิตาริยานกลับมาเหมือนกันนะครับโดยหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นทางเอดินเชโก้ครับส่วนทางเวโรน่าเนี่ยข้างหลังจะมีทางโครายกุนเทอร์ครับตรงกลางใช้เป็นทางมิเกลเวโลโซโดยหน้าเป้าจะเป็นทางทางซามูเอลดิคามิเน่นะครับที่ต้องบอกว่าโรม่าดีขึ้นมาครับชนะมาสองเกมติดๆกำลังคึกเลยนะฮะ ต้องมาเจอกับเวโรนาที่เกมรับวันนี้ไม่สมประกอบนะครับแล้วก็ฟอร์มฝืดไม่ชนะใครมาสามเกมติดๆแล้วมองไปที่ภาพรวมแล้ววันนี้โรม่าครับเจ้าบ้านครับคุณภาพนักเตะดีกว่าเยอะแล้วก็เล่นในบ้านด้วยวันนี้ผมมองว่าเวโรนาจะไม่รอดครับคู่นี้ผมมองว่าโรม่าชนะแน่ครับโรม่าจะเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาสามประตูต่อหนึ่งครับสรุปตาลาเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยอาร์เซนอลครับจะเล่นในบ้านแพ้กับทางลิเวอร์พูลหนึ่งประตูต่อสองครับคู่ที่สองที่กาโชเซไดอิตาลีเนี่ยเลเช่กับฟิออเรนติน่าจะจบที่ผลเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับโรม่าจะเปิดบ้านเอาชนะเวโรนาไม่ยากครับสามประตูต่อหนึ่งครับเหลือลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่แหละ Rich ขีด Rich นะครับรับรองมีเลยคุณได้อัปเดตสนุกกันทุกวันแน่นอนนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ตาลาเป้าไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ